เดี๋ยวขอโรยพริกป่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ว่าสิพามากินขนมจีนน้ำยาป่าใส่เลือดใส่ลูกชิ้นบุ๋มค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อผักมาเป็นสวนเป็นถาดคือเก่าค่ะมามาค่ะ เดี๋ยวขอโรยพริกป่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่มความเผ็ดค่ะพี่น้อง สิได้แซ่บๆเนาะค่ะเนาะมามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ อืมขออนุญาตคนค่ะ เหมือนนะคะอืดเบิดหรือยังค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชิ้นจุกๆค่ะ เลือดจุกๆเลยนะคะเนาะ ลงมือค่ะพี่น้องค่ะผักก็มีคือเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้องถั่ว มะระขาดบ่ได้แล้วเนาะค่ะนะแล้วก็กะหล่ำค่ะพี่น้องมามาค่ะ อุ้ยร้อนๆอยู่เด้อค่ะเพิ่งเฮ็ดแล้ว ป๊าดคนบ่ทันทั่วเลยค่ะ หิวค่ะ อืม มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะ อืม อืมพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นครึ่งกิโลนะคะ ใส่มือคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อืม อือฮึ ชิ้นค่ะ สะระแหน่ค่ะ อืม อือฮึ หอมแขกค่ะ อืม มือเต็มไปด้วยพริก อืม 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 แซ่บค่ะ โหระพาค่ะพี่น้อง ใบงามๆเลยค่ะ ม้วนเข้ากันค่ะก็เสร็จ อืม คำใหญ่ๆนะคะ น้ำลงมาข้างล่างมา ค่ะ โอ้ย อืม เลิศค่ะ มะเขือพี่น้อง อืมพี่น้องค่ะ ผักอีตู่ ไปซื้อมาแล้วมันฉ่ำพี่น้อง <coughs> ล้างใส่ตู้ไว้แล้วฉ่ำค่ะ อืม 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 เหมือนน้ำมัน เติมน้ำไปจักหน่อยพี่น้อง เส้นดูดไปแล้วค่ะ <laughs> น้ำลอยๆเนี่ยเนาะค่ะเนาะ กินไปกินมาเส้นดูดไปเบิด อืม พริกที่โรยไปบางหันไปใส่เบิดแล้ว กินเบิดแล้วบ่ อืม อืม หอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สดอะไรเนี่ย <laughs> เต็มปากค่ะ อืม อืม ขึ้นจมูก <laughs> ค่ะ คนลงมาใส่น้ำ ผักกะหลายเส้นกะหลายโอ๊ยแซ่บพี่น้อง อืม อืม ถั่วค่ะ กะหล่ำ อืม พี่น้องค่ะ เริ่มต้นหอม อืม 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 ปืดพี่น้องปืดคือกัน อืม นัว สมัยแต่ยังน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บุญบ้านเนาะค่ะ มันบีบข้าวปุ้น <coughs> แบบเฮ็ดเองอะเนาะ ไปตำใส่ครกอะนะคะ ไผยังทันอยู่ ครกมอง ครกใหญ่ <coughs> คือสิอยากไอเนาะค่ะเนาะ มะระ อืม ล้นปากค่ะ อืม อืม อิ่มพี่น้องค่ะ ปุ้นครึ่งกิโล <coughs> เปิดคักบัดนี้ <laughs> แซ่บพี่น้อง หยุดบ่ได้ค่ะ แต่ว่าใส่พริกป่นไปบักหลายนึงคือบ่เผ็ดเนาะสงสัยน้ำมันหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ว่าขอลาไปก่อนนะคะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ